สวัสดีครับมาแล้วครับแฟนคลับ เอฟ ซี ของวาชั่นชาแนลนะครับงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับมาแล้วเลขนะครับงวดนี้ บนล่างนะครับ สองเก้า สองเจ็ด สองหก สองสาม ห้าเก้า นะครับ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าหก สองศูนย์ นี่คือชุดใหญ่นะครับ บนล่างนะครับ พิกัดคือ ดอกจันนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านก็ไม่ว่ากันนะครับ เมื่อมันมากนะครับมาตัวเน้นๆนะครับ ตัวเน้นๆคือห้าศูนย์ สองเก้าครับสองหก สองเจ็ดนะครับ นี่คือคัดออกมาแล้วตัวเน้นนะครับ ถ้าท่านชอบเลขเหนื่อยเลขวิ่งนะครับแฟนครับ อย่าลืมตัวนี้นะครับ เมื่อที่ผ่านมาก็เลขวิ่งไม่พลาดไม่พลาดเลยครับ วิ่งก็คือสองกับห้าสามครับ เลขสองเลขห้าเลขสามนะครับวงกลมนะครับตัวที่ท่านชอบก็คือวิ่งสองวิ่งห้าได้เลยครับ นี่คือเลขวิ่งนะครับดูให้เต็มนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยครับ เน้นนะครับเลขวิ่งไม่เคยพลาดนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านก็ไม่ว่ากันนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี วาชั่นชาแนลนะครับงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไม่ว่ากันนะครับ ขอให้แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ชอบ คอหวยเนี่ยขอให้รวยนะครับ ปังปังเหมือนงวดที่ผ่านมางวดนี้หวัดดีครับ